สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ เรากลับมา สู่ ซีรีส์เดิมนะครับ Proof of Famous Theorem นะครับ วันนี้ กลับมานะครับ เป็นในเรื่องเกี่ยวกับ group theory นะครับ เป็นทฤษฎีที่ชื่อว่า Lagrange's Theorem นะครับ Lagrange's Theorem บอกว่าถ้าเรามี H เป็น subgroup นะครับ subgroup ของ G แล้วก็ G เป็น finite group ซึ่งการที่ G เป็น finite group เนี่ยมันก็จะ imply ว่า H มันต้อง finite ด้วย เช่นกันเนาะ ถ้า H เป็น subgroup ของ G G finite แล้วเราจะได้อะไร เราจะได้ว่า order ของ H เนาะก็คือขนาดของตัว group เนี่ยมันจะต้องหารขนาดของ G ลงตัว นะครับผมว่า ไอตัว theorem นี้มันมี application เยอะ แล้วก็ proof มัน ใช้คอนเซปต์ที่ ไม่ยากแล้วก็ออกมาสวยพอสมควรมาเริ่มกันเลย นะครับstart เริ่มต้นเนี่ย ก็คือผมจะสร้าง equivalence relation นะครับ an equivalence relation บน G นะครับ โดยผมจะ declare ให้ A กับ B เนี่ยมัน equivalent กันนะโดยที่ equivalence ตัวนี้เนี่ยขึ้นกับตัว H เนาะแต่ผมไม่ห้อย H กันไม่งั้นมันจะยาวเกินไป ผม declare ว่ามัน equivalent กันก็ต่อเมื่อ นะครับเอา B inverse แล้วคูณ A ได้เป็น สมาชิกตัวหนึ่งที่อยู่ใน H นะครับ ผมเคลมว่าไอ้นี่เป็น equivalence relation นะครับเรา verify กันครับ verify that ไอ้นี้เป็น equivalence relation จริง equivalence relation จริง ต้องเช็คอะไรบ้างเนาะก็ต้องมีเช็คทั้งหมด 3 ข้อครับ ข้อ 1 ก็เป็น สะท้อนนะครับ reflexive ครับ reflexive ต้องเช็คอะไรก็ ต้องเช็คว่า A equivalent กับ A นะครับสำหรับทุกๆ A ใน G นะครับทำไมนี่ถึงเป็นจริงครับไอ้นี่เป็นจริงเพราะว่า true since ผมก็แค่เช็คว่า A inverse มาปะกับ A ตรงนี้ พอมาคูณกันปุ๊บแล้วเป็นสิ่งที่อยู่ใน H หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่า มันอยู่ใน H เพราะอะไร เพราะว่า A inverse เจอกับ A มันได้ identity และ identity มันก็ต้อง contain อยู่ใน subgroup เราด้วย ครับ อันนี้ใช้ assumption ว่า H เป็น subgroup ของเรา ฉะนั้น A equivalent กับ A นะครับ แล้วก็เป็นจริงสำหรับทุก A นั้นก็มีสมบัติ reflexive ต่อไป สมมาตรนะครับ symmetric ครับสมมาตรผม suppose ก่อนครับ suppose ว่า A equivalent กับ B นะครับ ดังนั้นก็คือ B inverse A เนี่ยเป็นสมาชิกที่อยู่ใน H ผมจะแสดงว่า B equivalent กับ A นะครับ แปลว่าผมต้องเช็คว่าเนี่ยนะ want to show B equivalent กับ A ซึ่งไอ้นี่ เห็นนะ oops ซึ่งไอ้สิ่งนี้ equivalent กับ that is ไอ้นี้เหมือนอะไร A inverse B ต้องอยู่ใน H ซึ่งทำไมถึงจริงอ๋อจริงเพราะว่า true since เป็นจริงเพราะว่า A inverse B เนี่ย มันก็ไม่ใช่อะไรนอกจาก B inverse A แล้ว take inverse อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เวลา take inverse ในกลุ่มเวลามีอะไรคูณกันแล้ว take inverse เนี่ย มันก็เหมือนแจก inverse ไปแล้วสลับที่กันครับ มันก็จะกลายเป็น A inverse มาแปะด้านหน้าแล้วก็ B ไปอยู่ด้านหลังครับ ไอ้นี่โดย assumption เราเนี่ย ไอ้ตัวนี้อยู่ใน H แปลว่า take inverse ก็อยู่ใน H เพราะ H เป็น subgroup นะครับ อันนี้เราได้สมบัติสมมาตรมาแล้ว ต่อไปถ่ายทอดนะครับ transitive ผมสมมุตินะครับ A equivalent กับ B และเดี๋ยวเขียนภาษาหลายภาษางง and B equivalent กับ C นะครับ เราจะแสดงว่าตีความกันไอ้นี้ก็คือ that is B inverse A กับ C inverse B อยู่ใน H นะครับ โดยนิยาม ผมจะแสดงให้ได้ว่า A ต้อง equivalent กับ C นะครับ ซึ่งไอ้นี่ equivalent กับอะไร equivalent กับการที่ C inverse A อยู่ใน H ผมต้องเช็คไอ้นี่ทำไมมันถึงจริงเนาะ true since นะครับ ผมก็บอกว่าไอเนี่ยมันคือ C inverse B แล้วก็มาคูณกับ B inverse A นั่นเองนะครับ แล้วเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนกลุ่มได้ มันก็มาตัดกันตรงกลางนะครับ เป็น identity แล้วก็หายไป ไอ้นี่ต้องอยู่ใน H เพราะอะไร เพราะโดย assumption แต่ละอันอยู่ใน H แล้วมาคูณกันก็ต้องอยู่ใน H เพราะ H เป็น subgroup จากตรงนี้เราได้ verify เรียบร้อยแล้วว่าตัวไอตัวหนอนของเราเนี่ยมันเป็น equivalence relation บน G นะครับ ซึ่งย้ำอีกทีว่า construct มาจาก H ที่เป็น subgroup อะไรก็ได้นะครับ แต่นี้เรา fix มาแล้วหนึ่งนะครับ เป็นเลือก H ใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับ แต่ result มันก็จะโหสำหรับทุก subgroup เช่นกัน พอมี equivalence relation ปุ๊บ สิ่งที่เราได้ตามมาทันทีก็คืออะไรอ๋อตามมาทันทีก็คือสามารถสร้าง partition ได้ we form a partition G แล้วก็ mod ด้วย equivalence relation อันนี้นะครับ partition G ออกมา หน้าตาสภาพตอนนี้เป็นไงก็คือในบรรดาเดี๋ยวกันนะ เรามี G เป็นกลุ่มใช่ไหมแล้วมันก็มีสมาชิกอยู่มองเป็นจุดๆจุดๆพวกนี้ เรามีความสัมพันธ์สมมูลนะครับ มี equivalence relation มันก็จะทำการแบ่งกลุ่มของเราเนี่ยออกเป็นส่วนย่อยๆนะครับ ซึ่งส่วนย่อยๆตอนนี้เรายังไม่รู้หน้าตาเป็นไงนะ แต่เรารู้ว่ามันมี partition แบบนี้เกิดขึ้น ทีนี้ผมก็จะพยายามอธิบายว่าไอตัว partition ตัวแต่ละเซลล์ของเราเนี่ยใน partition ของเราเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง โอเค ผมก็บอกว่าG ของผมเนี่ย group element G ของผมเนี่ย จะไปอยู่ในไอเซลล์แบบเนี้ย1เซลล์ สมมติว่าเซลล์ตัวนี้คือ equivalence class ของตัว A แล้วกัน แล้วก็การที่ G จะอยู่ใน equivalence class ตัวนี้ได้เนี่ย โดยนิยามของเราก็คือ G ต้อง equivalent กับ A นะครับ ซึ่งการที่ G equivalent กับ A โดยนิยามก็คือ A inverse G ต้องอยู่ใน H เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ตามมาก็คืออะไร G เนี่ยต้องอยู่ในรูปเดี๋ยวผมมาจะเขียนขั้นหนึ่งแทรกให้ก่อน ก็คือ A inverse G เนี่ยเท่ากับ H สำหรับบาง H สำหรับสมาชิกบางตัวใน subgroup H ของเรา ก็แน่นอนอ่ะมัน <laughs> ถ้าอยู่ใน H ก็ต้องเป็นสักตัวหนึ่งในนั้นเนาะเป็นแบบนี้ ทีนี้ผมก็จัดการย้าย A ไปอีกฝั่ง ก็จะได้ว่า G ของผมเนี่ยจะต้องอยู่ในรูป A คูณกับ H อ๋อสำหรับบาง H อย่างนี้ซึ่งผมก็เลยตั้งชื่อเนาะสัญลักษณ์อะไรดีเนาะก็คือว่าผมก็จะบอกว่า G เนี่ยมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเป็น A H แบบนี้เนาะซึ่งนิยามของไอ้นี้ก็คือนิยามตรงนี้เลย นิยามว่าคืออะไร ก็คือเอา A H แล้วก็ H เก็บมาจาก H แต่ละตัวเนาะเอามาคูณกับ A เข้าทางซ้ายก็จะเห็นว่าถ้าเรานิยามแบบนี้ปุ๊บก็จะได้ equivalent ตรงนี้มา เพราะอะไรก็ไอสิ่งนี้มันมีสมาชิกหน้าตาเป็น AH สำหรับแต่ละ H คูณ H เข้าไปใช่ไหมได้ผลลัพธ์ไปอะไรก็มากองให้หมด ถ้า G อยู่ในนี้ก็แปลว่ามันก็ต้องอยู่ในรูปนี้ การที่อยู่ในรูปนี้ก็แปลว่า G เป็น A คูณ H สำหรับบาง H นั่นเองเนาะคืออันนี้เหมือนแบบนิยามเพื่อให้มันใช่อะประมาณนั้นเนาะซึ่งอันนี้มีชื่อนิดหนึ่งอันนี้เรียกว่า coset แล้วก็coset of H เนาะ เป็น coset ตัวหนึ่งเนาะของ H คือมี H อยู่แล้วสิ่งที่เราทำคือเหมือนเราหยิบ group element A มาแล้วเราก็แปะเข้าไปข้างหน้า วิธีการคำนวณก็คือคูณเข้าทางซ้ายจากแต่ละตัวใน H เนาะได้เป็นอะไรก็เรียกว่าเป็น coset ของ H 1 อัน เนาะก็จินตนาการได้ว่าผมมี A มี B มี C มีอะไรมากมายจาก G แล้วผมก็แปะเข้าไปด้านซ้ายแล้วก็คูณออกมา ก็จะเป็น coset มากมายเนาะหนึ่ง coset เนาะหนึ่ง coset ในนี้ เนาะก็คือ equivalence class ของเราเนี่ยแหละ เนาะฉะนั้นภาพของเรา เนาะก็ เข้าใจอะไรมากขึ้นเนาะ ว่าตอนนี้ จาก equivalence class ที่เราก็แค่บอกว่ามันเป็นเกิดจาก equivalence เนาะตอนนี้เราบอกได้แล้วว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็น ใช้สีส้มแล้วกัน คือตอนนี้เราบอกได้ว่า1 class เนี่ยคือเกิดจากการเอา h มา แล้วคูณเข้าทางซ้ายด้วย a ตลอด เนาะอันนี้ก็อาจจะเป็น bh อันนี้จะเป็น ch เนาะหรืออาจจะเป็นเนาะ h ที่เกิดจากเอา identity ไปคูณกับ h เข้าแต่ละตัวก็ได้ ถูกไหมเพราะว่า identity คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้นก็ coset ของ h h ก็เป็น coset ของมันเอง 1 ตัว ประมาณนั้น ทีนี้ ถ้ายากที่สุดในอันนี้ก็คือว่า เราสามารถพิสูจน์ได้ว่า coset พวกนี้มีขนาดเท่ากัน โอเค ผมเคลมว่า coset พวกนี้ coset of h has same size cosets of h have same size ซึ่งวิธีที่ผมจะแสดงว่า มันเดี๋ยวก่อนนะผม setting ก่อน ผมจะพิสูจน์ว่า coset พวกนี้ขนาดเท่ากันหมด ผมก็กำหนดมาก่อน ผมหยิบ coset มา ก่อนนะ ผม remark ก่อน อันนี้เป็นหนึ่งใน coset ก็คือ h เท่ากับ ที่เกิดจากเอา e ไปคูณกับ identity ไปคูณกับ h เป็น coset อันนึงแน่นอน ผมแค่แสดงว่าทุก coset มีขนาดเท่ากับ h ก็พอแล้วถ้ามันเท่ากับ h กันหมด มันก็ถ่ายทอดกัน มันก็ เท่ากันหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยหยิบ ผมหยิบlet a in G แล้วผมก็ จะแสดงให้ได้ว่า coset ah ตัวเนี้ยเนาะ มันมีขนาดเท่ากับ h ถ้าผมได้อันนี้ปุ๊บก็คือทุก coset จะเท่ากันหมดแหละ ขนาดเท่ากันหมด ซึ่งทำยังไงเนาะการจะแสดงว่าขนาดของเซตเท่ากันก็ define bijection ผมก็ define bijection ยิงเขียนว่า define a function ก่อน define a function เนาะ ผมเรียก f แล้วกัน ผมจะ map จาก h ไป ah อ๋อซึ่งวิธี map ยังไงดีอ๋อก็ผมต้องหยิบ h แต่ละตัวมาแล้วผมต้องส่งไปหา ah เนาะทวนนิยาม ah ก็คือเกิดจากการที่เอาสมาชิกแต่ละตัวของ h เนี่ยมาคูณด้วย a เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ natural มากที่ผมจะนิยาม ว่าเอา h map ไปเป็น ah นั่นเอง เนาะซึ่งอันเนี้ยคือเห็นได้เลยว่ามัน surjective อ๋อ surjective นี่คือโดยนิยามเลยว่า โดยนิยามของ coset เลย ภาษาผสมกันอีกแหละ surjective by definition of coset เนาะ ทีนี้ทำไมมัน injective injective since เนาะ ถ้าผมจะแสดงว่ามัน injective เนี่ยผม ก็กำหนดมา 2 ตัวในโดเมนเนาะผมก็มี h กับ h prime ใน h ใช่ไหม แล้วผมก็ map ไป map โดย f ไป ผมได้ ah กับ ah prime ผมสมมติว่ามันเท่ากันนะ นี่ ทำไมไอ้นี่มันถึง imply ว่า h ต้องเท่ากับ h prime เนาะถ้าผมได้ว่า มันเท่ากันปุ๊บ แปลว่า ไอ้ image ตัวเนี้ยมันต้องมาจากสิ่งเดียวกันในโดเมนก็คือ map ผม injective ผมแค่ให้เหตุผลอันนี้ให้ได้ ซึ่งทำไมอันนี้มันได้ก็โดย cancellation property เนาะตรงนี้คือ cancellation property ในกลุ่ม เนาะ วิธีการก็คืออะไร ผมมี A ใช่ไหม ผมอยากให้ A หายไป ผมก็คูณด้วย A inverse เข้าทางซ้ายทั้งสองข้าง มันก็ตัดทิ้งไปหมดแหละ มันเหลือ h h h prime เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ map f ของผมเนี่ยมันเป็น bijection bijection ก็ได้ทันทีเลยว่าขนาดของไอ้นี่ก็ต้องเท่ากัน เนาะแล้วถ้าทุก coset เท่ากับ coset อันนี้ เนาะขนาดเท่ากับ coset ก็คือไอ้ตัว h เนี่ย ก็แปลว่า ทุก coset ขนาดเท่ากันเนาะจบตัวเคลมตัวนี้ อ่ะนี่ภาพของเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้น ภาพตรงนี้ ภาพของเราจะดีขึ้นเพราะอะไร เพราะว่า เดิมทีอ่ะผมจริงๆผมตั้งใจวาดให้มันไม่เท่ากันแหละ แต่ว่าพอพิสูจน์ปุ๊บ coset มันมีขนาดเท่ากันแหละไอ้นี้มันมี3จุดอันนี้ก็ต้องมี3 3จุด3จุดแบบนี้เท่ากัน เนาะ คือไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้เคลมนะว่าทุก coset เนี่ยมันมี group structure อะไรซ่อนอยู่ หรือว่าระหว่าง coset นี้มีอะไรผม คือเรารู้แค่มัน disjoint เฉยๆเนาะเพราะในฐานะที่ พวก coset พวกนี้รวมตัวกันแล้วมันฟอร์มตัวเป็น partition ของ G แค่นั้นที่เรารู้ แต่เราไม่รู้ว่ามันมี group structure แบบ เอา coset มาทำอะไรกันได้ไหม อันนี้เราไม่ได้บอก นะเราแค่บอกมันขนาดเท่ากันเฉยๆซึ่งจากตรงนี้แปลว่าอะไรเนาะใกล้จบแหละ จากตรงนี้เราก็ บอกว่าเนื่องจาก G เนี่ย เนาะ มันเป็น partition ไม่พูดใหม่ G ถูก partition ออกโดย equivalence relation ของเราออกเป็น coset เนาะ ผมก็เลยเขียนว่า G เป็น disjoint union ของ coset เนาะทีนี้ คือเนื่องจากว่าการสร้าง coset แบบเนี้ย มันเป็นไปได้ว่าผมหยิบ A กับหยิบ B มาใน G แล้วผมสร้าง coset AH BH แล้วมันออกมาเท่ากัน แม้ว่า A กับ B เนี่ยไม่เท่ากันเป็นไปได้ เป็นไปได้ อันนี้เป็นคำเตือนก่อน เป็นไปได้ แล้วก็โดยทั่วไปก็เป็นแบบนั้น เนาะ ใช่ เป็นไปได้เนาะ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าผมจะเขียนว่ามันเป็น disjoint union ของ coset เนี่ย แล้วผมดันแปะ representative x มาข้างหน้าเนี่ย ผมต้องระวังตัวนิดหนึ่งว่าไอ้ x ของผมเนี่ย ผมห้ามใส่ให้มันซ้ำเนาะ แต่ว่า whatever มันทุกอย่างนี้มัน finite ผมก็ช่างมัน เนาะผมก็ตั้งชื่อว่าแกมมา เนาะว่า ไอ้นี่เป็น set of representative of the partition G mod equivalence relation ของเรา อ๋อก็คือ หยิบ coset มาให้มันครบทุกตัว แล้วก็แค่ชี้อะว่าจากแต่ละอันมันสร้างมาจาก การคูณเข้าด้วยอะไรแค่นั้นเนาะ แล้วก็อย่าหยิบให้มันซ้ำกันแค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น fact มาจาก จริงๆอันนี้มันมาจากข้างบนเนาะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเคลมที่เพิ่งพิสูจน์ไป อ่ะซึ่งตรงนี้เราก็ประกอบร่างกันได้แหละว่า จากที่รู้ว่า G เป็น disjoint union ของ coset อ๋อก็เขียนออกมาแบบนี้ แล้วแต่ละ coset ขนาดเท่ากัน อ๋อเราได้ว่าอะไร เราได้ว่า ขนาดของ G อ่ะ ก็ต้องเกิดจาก ก็จะเป็นผลบวกเนาะของขนาด coset เนาะอันนี้คือความ disjoint union ความ disjoint union ประมาณนั้น ก็คืออยากหาขนาด G ก็ไปหาขนาดของ coset มาบวกกัน แต่ประเด็นคือขนาดของ coset มันเท่ากันหมดไง แล้วก็เท่ากับขนาดของ h เนาะซึ่งจากตรงนี้ก็ sum ออกมา มันก็จะเป็น multiple ของ h ขนาดของ h ตัวนี้ ก็เขียนเป็นแบบ h order ของ h คูณกับขนาดของแกมมา ซึ่งจากตรงนี้ผมก็แค่ read off ว่าไอ้นี่มันหาร divides ไอ้นี่ ก็จบแหละ ตามต้องการของเรา โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ